สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับทัดเองเลยฮะ ก็อันนี้ก็คือห้องของผม ไม่ได้อยู่นอนกับพ่อแม่ <laughs> ก็ ก็ผมจะทำคลิปลงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่ามันเป็นวันที่วันหยุดใช่ไหมล่ะ ก็ผมจะลงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ ผมอยู่ป .หก นะ อายุ สิบสอง สิบสอง ก็ ก็จะลงศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่ามันเป็นวันหยุด หยุดเรียน ว่ามันว่างไง มันว่าง เวลามันว่าง ก็ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมนะ ขอบคุณมากนะ ก็อยากให้ติดตามกันตลอดไปนะครับ ก็ ก็มีแค่นี้แหละที่อยากจะบอก ประเด็นคือ ออกจากศุกร์เสาร์อาทิตย์บางวันฟุกๆนะ ลงไปเลยอะ ลงไปเลย จัดไปมั่วเลยอะ ลงไปเลย ก็คลิปขายเรื่องๆก็จะเป็นคลิปที่เยอะที่สุดนะ อืม มันเป็นคลิปที่เยอะที่สุดเท่าที่ ขายเล่นๆต้องเยอะ เยอะมากกว่า มากกว่าสิบห้าแน่นอน ยอมรับมากกว่าสิบห้า ก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่โรงเรียนบ้าน ก็ บางครั้งก็จะเป็นที่ห้างนะ ที่ห้างปกติไม่ค่อยทำที่ห้าง จริงๆจะทำแหละ แต่ไม่ค่อยทำ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันเยอะและมันก็จะงง เอ้ยเออ ผมก็อายด้วยแหละ ก็ นั้นๆก็โรงเรียนบ้านแค่เนี้ย ก็ อืม ไม่มีอะไรมาก มันก็มีแค่นี้อะที่จะพูดอะตอนเนี้ย ก็ขอบคุณนะครับ ทำไมทุกคนถึงโมทัดเองอะ ก็ไม่ทราบ <laughs> ไม่ทราบคนคนเดียวยังไม่ทราบเลยคนตัวเอง ก็ปกติมาเพื่อนๆจะ ผมอะ น้องน้องๆนะ น้องๆที่อยู่ในบ้านนะชอบด้วยทัดเองทัดเองไงพี่ทัดเองก็เลยเอาทัดเองลงมาเป็นชื่อเรียกตอนเริ่มถ่าย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขออยู่กันด้วยกันนานๆนะ วันนี้ก็วันวันวิสานะ วิสาขะ ใช่ปะวะ นั่นแหละ น่าจะใช่นะ เพราะว่าวันนี้ผมไปทำบุญมาแห่เทียนก็ ทำไปเรื่อย ก็วันนี้ได้ไปทำบุญ ทำบุญ แห่เทียน แห่เทียน เอาเทียนแม่ แม่ทำ แม่สั่งซื้อเทียนใหญ่ๆมา แล้วก็ถวายให้พระที่ใกล้บ้านคือวัดหนองใหญ่นะ และ จริงๆวัดหนองใหญ่ของผมก็อยู่ประมาณตรงนี้แหละ ข้ามสะพานไปก็ถึงแล้ว แต่โรงเรียนประเทืองอ่ะจะสอนดีกว่านะ ผมน่าจะอยู่โรงเรียนประเทืองถึงม .หก นี่แหละเท่าที่คิดนะ ก็ปกติไม่มีใครดูผมหรอก จริงๆ มันจะเป็นเฉพาะ เพื่อนๆในโรงเรียนอ่ะจะดูและน้องๆในในหมู่บ้านอ่ะจะดู ก็ ก็มีแค่นี้แหละที่จะบอกก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ก็บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ